นี่คือส่วนหนึ่งในทีมงานครับ เอาฝ่ายชายนะครับฝ่ายชาย ฝ่ายชายนะครับ อีกสองสามท่านครับฝ่ายชาย ข่าวด้านหน้าเวทีครับฝ่ายชายนะครับ เชิญเลยครับสำหรับทีมงานพิพาทสมานบุญจันทร์ นี่ครับพิพาทประจำทีมงานของลิเกคณะ ศรรามน้ำเพชร ก็เคยไปบรรเลงรายการเรื่องเล่าเช้านี้ ทางช่อง 3นะครับ ก็ไปเที่ยวเดียวไม่ได้ไปเลยครับพี่น้อง เพราะงานการแสดงเรามีกันตลอดหาวันว่างไม่ได้และโดยเฉพาะพิพาทไม่ค่อยตื่นเช้า เลยไม่ให้ออกเรื่องเล่าเช้านี้เลยครับ เดี๋ยวอีกทีจะไปออกนู่นบ่ายๆเย็นๆเลย ตอนนี้ศิลปินในทีมงานของศรรามน้ำเพชร ทีมงานของพระเอกมาทองคำ ได้ออกรำถวายมือ เพื่อเคารพต่อสถานที่ ภายในเนื้อนาบุญของวัดท่าการร้อง ไม่ว่าจะเป็นอดีตเจ้าวาดองค์ปัจจุบัน พระภูมิเจ้าที่ศาลตายาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะหลวงพ่อยิ้มนะครับนี่ ที่พี่น้องต่างจังหวัดพี่น้องชาวอำเภอเมืองอยุธยา ให้ความเคารพกราบไหว้ครับ เรียกว่าเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ของวัดท่าการร้อง ขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุ้มครองทีมงานศรรามน้ำเพชร ไปแสดงที่ไหนก็ขอให้พี่น้อง ชื่นชอบกับการแสดง และก็ ปลอดภัยกับการเดินทาง ขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพี่น้องทุกท่านในค่ำคืนวันนี้ ให้พบกันแต่สิ่งดีๆครับ วันนี้นะครับครบ 14 ปีแล้ว ที่พระเอกศรราม ได้ก่อตั้งเป็นคณะศรรามน้ำเพชรนี่ครับ รับใช้พี่น้องมาครบ 14 ปีแล้ว ซึ่งอยู่ในความดูแลของพระเอกมนรักนางเอกดวง แก้ว พี่น้องมีงานครั้งคราวใดสนใจทีมงานสอนรามน้ำเพชร เบอร์โทรศัพท์นะครับ 081-268-2115 ติดต่อกับผู้จัดการใจดีครับพี่น้อง คุณปรีชาเนตรราบครับ วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะครับ ของพี่น้องชาวไทย เดี๋ยวสักประมาณ5 ทุ่มครับ เดี๋ยวศิลปินเราก็ จะไปร่วมลอยกระทงกับ แฟนคลับ พี่น้องที่มาชมลิเก นี่คือส่วนหนึ่งในทีมงานครับ สำหรับทางด้านศิลปินด้านหน้าเวที เสียงปรบมือดังๆคือกำลังแรงใจของศิลปินด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง ตอนนี้เชิญศิลปินด้านหน้าเวทีเข้าด้านหลังเวทีก่อนครับ เพราะว่าพี่น้องก็มานั่งรอคอยกันนานแล้วนะครับก็จะขอ กราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครั เดี๋ยวคืนนี้ชมการแสดงเรื่องใหม่เลยครับ เรียกว่าแสดงที่นี่เป็นครั้งแรกเลยครับพี่น้องทีมงานของศรรามน้ำเพชร รุ่นสอง แบ่งกันนั่งแบ่งกันชมครับพี่น้องสำหรับค่ำคืนวันนี้ จากทีมงานของศรรามน้ำเพชรนะครับ รุ่นที่สอง ใครว่าตามไม่ตามไม่ตามใคร ใจเป็นเราเราเป็นใจที่ไม่เป๋ ใช่เกะกะ ระรานพานเสเพ เป็นริเกใช่เป็นโจร ปล้นเขากิน เฮ้ค่ะ ศรรามน้ำเพชร แสดงแล้วจ้า
พนักงานดูเชือกค่ะ ซุปเปอร์สตาร์ลิเกไทยพระเอกน้อยทองคำไม่หนุ่มจากทุ่งมะขามยองลำนาวพระนเรศวรสอนรามน้ำเพชรทำการแสดงแล้วจ้า
พร้อมด้วยทีมงานพิพาทนักร้องของคุณสมานบุญจันทร์ระบบเสียงเหล็กกล้าไพรแอนซามรักการไฟฟ้ามันจะปาหลอกคนเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน
เอ๊ะ สอนอย่างแสดงแล้วจ้าแม่จ๋า สิปากว่าเป็นความตาเห็นนอกสิปากบอกเป็นว่าเขาหลอกลวงเรา
ไม่เชื่อเขาทำไม
ไม่เชื่อใครที่ไหนเล่า
เชื่อเขาทำไม
ไม่เชื่อใครที่ไหนเล่า
เราไม่เชื่อตัวเราไปเชื่อเขาเชื่อใคร
วิหาเอาเฮมาดูลิเกกรุงเก่าสดรามน้ำเพชรยังไงเล่าจำได้หรือเปล่าบอกลำลายพระเอกซุปเปอร์สตาร์กำลังก้าวหน้าอยู่ในเมืองไทย
พระเอกซุปเปอร์สตาร์ก้าวหน้าอยู่ในเมืองไ
ศรรามยุคใหม่มีงานในใช้ต้องอายขอร้อง
ที่ปากว่าไม่ต้องมาตาเห็นรอที่ปากบอกไม่ต้องมาหลอกลวงเราไม่เชื่อเขาทำไม
ไม่เชื่อใครที่ไหนเล่า
ไม่เชื่อเขาทำไม
ไม่เชื่อใครที่ไหนเล่า
เราไม่เชื่อตัวเราไม่เชื่อเขาเชื่อใคร
ลิเกเดี๋ยวนี้ดีไม่ดีก็เหลือดูมีมากมายหลายหมู่เยอะแยะมีอยู่มากใหญ่พระเอกลิเกลูกทุ่งกำลังหกอยู่ในเมืองไทย
พระเอกลิเกลูกทุ่งกำลังของอยู่ในเมืองไทย
รามยุคใหม่มีงานได้ใช้ไม่ต้องอายก็รอ
ที่ปากว่าไม่ทำมาตาเห็นรอที่ปากบอกไม่ต้องมาหลอกลวงเราไม่เชื่อเขาทำไม
ไม่เชื่อใครที่ไหนเล่า
ไม่เชื่อเขาทำไม
ไม่เชื่อใครที่ไหนเล่า
เราไม่เชื่อตัวเรา
ไม่เชื่อเขาเชื่อใคร
นอกกรุงในกรุงกำลังของผู้ฟ้านอกกรุงในกรุงกำลังของผู้ฟ้าตอนหน้าก็นำหน้าเอกก็นำมาจากบ้านนอกรวมดาราก็มีกันมามากมายมีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายเสือไล่เสือดอกลุกลุกขนาดแม่ที่นั่งคุณแม่เจ้าขา
ลูกขนาดแท้ที่นะคุณแม่เจ้าค่ะ
แก่
จ้า
ตัวเดียวจะว่าไม่บอกที่ปากว่าไม่ทำมาตาเห็นหลอกที่ปากบอกไม่โดนหลอกลวงเราไม่เชื่อเขาทำไม
ไม่เชื่อใครที่ไหนเล่า
ไม่เชื่อเขาทำไม
ไม่เชื่อใครที่ไหนเล่า
เราไม่เชื่อตัวเราไปเชื่อเขาเชื่อใคร
พระเอกของเราก็ดีนางเอกของเราก็ดังเสียงของจากใจจังตัวโจ๊กก็ไม่กระจอกตัวโกงของเราก็แซ่บลูกหล่อไม่ได้ไม่หลอกหากท่านมีงานข้างในก็เชิญได้ใช้ไม่ต้องอาย
ที่ปากว่าไม่ทำมาตาเห็นหลอกที่ปากบอกไม่โดนหลอกลวงเราไม่เชื่อเขาทำไม
ไม่เชื่อใครที่ไหนเล่า
ไม่เชื่อเขาทำไม
ไม่เชื่อใครที่ไหนเล่า
เราไม่เชื่อตัวเราไปเชื่อเขาเชื่อใคร
ไม่ช้ามาริวไม่ได้ดูจะบ่นเสียดาย
ขอบคุณอีกครั้งสำหรับเสียงปรบมือที่พี่น้องมอบให้กับศิลปิน ในทีมงานของเพลงฟ้าทองคำศรรามน้ำเพชร ศิลปินเราไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนนะครับนอกจากการแสดง และก็ยกมือไหว้ขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ที่เป็นกำลังใจกันนะครับ สำหรับคืนนี้ก็เสนอเรื่องใหม่กันเลยครับพี่น้องก็จะขอออกตัว แทนศิลปินในทีมงานบางท่านครับหากว่าผิดพลาดไปบ้างทางด้านทีมงานของเรา ก็ขอรับเอาไว้นะครับ เรียกว่าเราเล่าเรื่องเล่นกันสดๆเลยพี่น้องชมความสามารถเลยครับพี่น้อง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพ ทีมงานพิพาทรับรองของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเนกราบพระยันซาวรักการไฟฟ้าประจำปารอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงานเพลงมนรักนางเอกดวงแก้ว ร่วมกันกำกับการแสดงกับพี่น้องที่ชม ในท้องเรื่อง
ซุปเปอร์สตาร์ลิเกไทยหนูยอดอัจฉริยะแห่งสยามเพลงมาทองคำสอนรามน้ำเพชรขอชมดูสูงเกียรติท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่มิติแห่งความสวยงามด้านหน้าเวทีเข้าสู่มิติแห่งการรำและการร้องเพลงมนต์รักนางเอกดวงแก้วดาวร้ายอนันดาร่วมกันกับการแสดงให้ท่านได้รับชมในท้องเรื่อง
ดอกฟ้ากาฝาก
ดอกฟ้ากาฝากครับจะเป็นไปยังไงในท้องเรื่องติดตามรับชมงานการแสดงของไอ้หนูยอดอัจฉริยะพระเอกม้าทองคำสอนรามน้ำเพชรได้ณโอกาสนี้ครับ
เอา
เอ๊
เอา
เอ๊
เอา